านเราใช่ไหม
จ้า
แล้วได้ปลูกพริกปลูกอะไรไหมครับป้า
กู
เป็นไงกำไรไหม
ปีนี้มันมันขาดทุน
โอ้
ปีนี้ โลละยี่สิบโลละสิบบาทเอง
ครับผม พอผมได้ยินเนาะคำว่าขาดทุนนะผมรู้สึกเหนื่อยแทนคนทำเกษตรตัว
เออ
ลงทุนลงแรงไปแล้วยังขาดทุนอ่ะโอ้โหมันไม่ยุติธรรมเลยน่ะ
<laughs> ทุกปีนะช่วงนี้ ยี่สิบห้าสามสิบ
อ่า ครับผม
ปีนี้นี่โอ้เย่
คือเกษตรกรเนี่ยเขาคุยกันหลักร้อยหลักพันนะ
อืม
เรื่องเงินนะไม่ต้องคุยถึงหลักหมื่นนะป้านะถูกต้องไหม อ่าแค่หลักร้อยหลักพันแล้วรากหญ้ายังยังยังบอกว่าขาดทุนน่ะโอ้โหมันลำบากเลยนะป้านะ ไปนะครับป้า อันนี้คือตั้งใจจะให้กินกองนี้หมดก่อนใช่ไหม
จ้า
อ๋อเอามีก้อนด้วยขวามือ อันนี้อัดไว้กี่ร้อยก้อนครับป้า
<laughs> สามร้อยป่ะ
อ๋อ
สามร้อยก้อน
ครับผม
สามร้อยก้อน
ผมแปลกใจนะฟางอัดก้อนนี่โอ้โหใส่สังกะสีอย่างดีเลยนะ เนี่ยเลือกที่รักมักที่ชังแล้วนี่นะ ฟางก้อนนะผู้ชมครับทำโรงเรือนสังกะสีเก็บหลบแดดหลบฝนอย่างดีเลยนะ ส่วนไอ้ซ้ายมือเนี่ยเหมือนลูกลูกลูกกำพร้านะโอ้พ่อแม่ไม่สนใจนะวางกลางแดดกลางฝนเลยนะ อ๋อแต่ว่าไอ้ตัวนี้วัวกินดีมาก มันยังหอมอยู่ไหมป้า
อืม
ยังมีกลิ่นหอมอยู่ไหม
อืม
อืม
มันสวยดูสิ
ครับ นี่คือภาพเมื่อหกสิบปีที่แล้วเนาะ
จ้า
ที่พ่อแม่เราเลี้ยงวัวกันนะ
<laughs>
ฟางแบบนี้เลยนะ อันนี้ฝนเพิ่งตกใส่นะ
จ้า เพิ่งตก ตอนเที่ยง
แล้วมันแห้งเลยนะ อาป้า
แห้งเนาะ
อ่า โอ
เราทำอย่างนี้มัน้ไม่ไม่เปียกหรอกมันเปียกแต่ข้างบนื
ครับผม อ ม ไอ้ที่เปียกๆก็กินได้นะ
ได้ก็มันเพิ่งเปียกเนาะ
<laughs> มันเพิ่งเปียก
โอ้มันเพิ่งเปียกมันไม่ใช่นานแล้วนู่นนานเคลียร์ออก
อันนั้นก็เขี่ยออกนะ
จ้า
อ๋อ อันนี้เก็บกี่วันถึงได้ขนาดนี้ครับคุณป้า
วันเดียวก็ได้แค่นี้เลย
ถ้าเก็บจากทุ่งนามาใส่นะ
เออ
หนึ่งวันได้ขนาดนี้เลยนะ
เออ
หุ่นยนต์หรือเปล่านี่
ไม่ไม่ใช่เก็บหนุนเอารถไถนา
<laughs> อ๋อ
เออไม่ใช่ไปเก็บ เอาเบรกมาเอารถไถนาใส่
ครับผม อืม
เอารถไถนาใส่ใส่ขนมากี่เที่ยวสามสี่เที่ยวก็ได้แล้วคนนี้
แล้วถ้าอัดเครื่องล่ะประมาณกี่บาทนี่
อัดเครื่องก็หลายบาทเหมือนกันอ่ะ
ครับผม ผมไปถามหลายคนนะเขาบอกว่า ไม่มีตังก็ทำอย่างนี้แหละอ่าแล้วมันวัวกินดีด้วย
<laughs> กินดี
ไม่มีดินด้วย
อืม
ใช่ครับมันเลือกฟางได้น่ะ อาป้าให้กินกี่มัดนี่
กินทีละ สี่มัด
อันนี้อะไร
อันนี้ ต้นอะไรครับคุมคุมต้น
บอระเพ็ดเอ้ยไม่ใช่
มันอะไรวะ
อะไรนะ
ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
อ่าที่ไว้กินลาบกับก้อยนะ
เออ
ให้วัวกินเหรอ
มันกินได้ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เคยให้กินไหม
อืม
แล้วมันกินไหมครับป้าอ๋อ
กิน
โอ้โหเยี่ยมเลยนะผู้ชมครับแม่คุณป้า <laughs> อันนี้จะให้กินกี่หอบครับนี่
สี่หอบ
สี่หอบนะ
จ้า
ไม่มีหัวหาร
ไม่มี
ไม่มีรำ
ไม่มี
ไม่มีกากน้ำตาล มีแต่ฟางอย่างนี้เลยนะ
มีแต่ฟางอย่างเดียว
โอ้ ครับผม ไอ้ชื้นๆนี่วัวก็กินนะป้า
กิน
อ๋อโอ้ดีมากเลยนะ
เพราะว่ามันเพิ่งเปียก <laughs>
ครับผม ถ้าเป็นสีดำๆแบบนี้นะป้านะ
จ้า
อย่างนี้คือไม่กินแน่นอน
ไม่กิน
อันนี้ทำปุ๋ยได้เลย
ทำปุ๋ย
อ๋อ
ทำปุ๋ยหมัก
ครับผม โอ้โหฟางสีสวยมากเลยนะครับป้า อันนี้คือตั้งใจจะให้กินกองนี้หมดก่อนใช่ไหม
จ้า
อ๋ออ๋อมีก้อนด้วยขวามือ อันนี้อัดไว้กี่ร้อยก้อนครับป้า
<laughs> สามร้อยป่ะ
อ๋อ
สามร้อยก้อน
ครับผม
สามร้อยก้อน
ผมแปลกใจนะฟางอัดก้อนนี่โอ้โหใส่สังกะสีอย่างดีเลยนะ เนี่ยเลือกที่รักมักที่ชังแล้วนี่นะ ฟางก้อนนะผู้ชมครับทำโรงเรือนสังกะสีเก็บหลบแดดหลบฝนอย่างดีเลยนะ ส่วนไอ้ซ้ายมือเนี่ยเหมือนลูกลูกลูกกำพร้านะโอ้พ่อแม่ไม่สนใจนะวางกลางแดดกลางฝนเลยนะ อ๋อแต่ว่าไอ้ตัวนี้วัวกินดีมาก มันยังหอมอยู่ไหมป้า
อืม
ยังมีกลิ่นหอมอยู่ไหม
อืม
อืม
มันสวยดูสิ
ครับ
มันยังสวยอยู่
อ่าใช่ครับคุณป้า
นี่
เนี่ยผู้ชมครับ
หาบเลย
ผมถามว่าป้าไม่เอาซาเล้งเหรอป้าว่าไม่ไม่
ไม่เอาหาบ นี่ <laughs>
โอ้โหเพื่อวัวที่รักนะ ไปนี่ก็ไปเทให้กินเลย
จ้า
กี่หาบนี่ป้า
เอาสองหาบเลย
สองหาบเนี่ยผู้ชมครับบรรยากาศชาวบ้านเราเนาะ เมื่อก่อนผมว่าเลี้ยงวัวก็เอาแรงเข้าแลกแบบนี้เนาะ
อืม
ไม่มีเครื่องจักรไม่มีรถซาเล้งไม่มีรถอัดฟางไม่มีอะไรเลยมีแต่ไม้คันกับแรงนะป้าเนาะ
นี่ก็ไม้ขาด
อืม แล้ววัวของคุณป้าก็เป็นวัวพื้นบ้านด้วยเนาะ
จ้า
เคยคิดอยากจะเลี้ยงตัวใหญ่ๆสวยๆเหมือนเขาไหม
โอเคอยู่แต่ว่า ไม่เอาแล้ว
ทำไมครับคุณป้า
มันมีแต่กระดูก <laughs> มันมีแต่
เออใช่เนาะมันเหลือแต่กระดูกเนาะ
<laughs>
มันไม่เหมาะกับชาวบ้านเราเนาะ
เวลามันเป็นอะไรมามันลุกไม่ได้เลย
วัวตัวใหญ่นะ
อืม
อืม แล้วตัวเล็กๆของเราล่ะครับเป็นไงบ้าง
มันก็ธรรมดาเนาะมันไม่เคยเป็นอะไรนะ
ไม่ค่อยป่วยนะ
เออ
แข็งแรงทนทาน
แข็งแรงทนทาน
ครับผม มันก็สมชื่อคำว่าวัวพื้นบ้านเนาะ
ค่ะ
มันเป็นวัวท้องถิ่นของเรา นี่ป้าขังคอกแล้วหรือยังหรือยังปล่อยออกข้างนอกอยู่
ขังแล้ว ขังแล้ว
ขังได้กี่วันนะครับนี่
เพิ่งขังวันนี้เอง
อ๋อ
อืม
แล้วฤดูฝนต้องเอาออกไปผูกข้างนอกไหม
อืม ไม่ได้ปลูกไม่มีที่ปลูก
ก็ขังไว้ในคอกตลอดเลย
จ้ะ
อ๋อ
นี่มันรอกินอยู่
เนี่ยผู้ชมครับ วัวเขารอกินฟางจริงๆนะ ในระหว่างที่เราเดินมามันก็ชะเง้อคอดูฟางของมันนะ อืม วิถีโบราณเลยนะครับ วัวก็วัวโบราณด้วยเนี่ย อันนี้ได้ซื้อมาเลี้ยงไหมครับป้านี่
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
อืม
แล้วได้มายังไงวัวของพ่อของแม่บ่
อืม
อ๋อ
มูลมรดกตกทอด
ครับผม โอ้ ดูผู้ชมครับ
ดีดี
อ่า กินดีมากเลย ไม่มีตัวไหนจะปฏิเสธฟางเลยนะป้า อือหือ โอ้โห
มันรอกิน
เนี่ยผู้ชมครับ มันรอกินฟาง ป้าเคยซื้อพวกหัวอาหารกากน้ำตาลให้กินไหม
เคย
เคยไหมครับ
เคย
แล้วเป็นยังไงบ้างถึงไม่ได้ซื้ออีกทีนี้
ก็หมดก่อน
มันเปลืองใช่ไหม
มันก็เปลืองหน่อยแหละเนาะ
ครับผม
กินหมดตั้ง เยอะแยะเลย
อันนี้ได้ขายวัวช่วงถูกๆบ้างยังนี่
ยังเลยปีนี้ยังไม่ขายเลย
ทำไมถึงยังไม่ได้ขายครับป้า
เพราะว่ามันถูก
ถูกขนาดไหน
ถูกถูกสุดๆเลยถูกสุดๆเลย
ถูกสุดๆเลยนะ มีตัวไหนที่เขามาตีราคาให้บ้าง
<laughs> ยังยังไม่เคยเลย
แต่รู้ว่าถูกสุดๆเลย
จ้ะ
ก็เลยไม่ได้ขายนะ อืม
กินดีฟางนี้
ครับผม ตอนเช้าให้กินอะไรครับป้าทางนั้นที่นี่
ตอนเช้าก็ให้กินฟางแล้วก็ไปทำงานนู่นที่มาให้กินหญ้าอีก
ให้กินเยอะไหมย่า
เยอะ เต็มรถ ซาเล้ง
อ๋อ แล้วก็ให้กินฟางช่วงเย็น
อืม
แบบนี้ก็จบแล้ว
จบแล้ว
แล้วได้เป็นโรคขาอ่อนแรงบ้างไหมวัวที่นี่
มันมีอยู่ตัวหนึ่งตัวใหญ่มัน
อ๋อ ไอ้ตัวนั้นผสมเอาหรือว่าซื้อมา
คาง ผสม
โอ้ แสดงว่าถ้าตัวใหญ่ก็เริ่มดูแลยากแล้วนะ
เออ
จริงๆนะป้านะ
นี่ตัวแบบนี้มันแข็งแรงนี่นี่
เล็กๆอย่างนี้นะ
เออ
อ๋อ สวยเลยนะ อ้วนเลยนะผมว่านะ
อ้วนแต่ว่ามันเล็ก
ครับผม เหมือนที่เขาบอกเนาะ สามตัวร้อยป้า
อืมสามตัวร้อย
ครับผม อันนี้ของหลานไหมนี่
อืม
เห็นว่าตอนนั้นซื้อมาลงทุนหัวอาหารอะไรเรียบร้อยเลยใช่ไหม เป็นไงบ้างป้า
เจ๊งเลย
เรียบร้อยใช่ไหม <laughs>
เรียบร้อย ซื้อไหมซื้อแต่ว่ามันแสนกว่า
ซื้อวัวแสนกว่า
อืม
ขายได้เท่าไหร่ครับ
ได้แสนสองปะขนาดหัวอาหารยังไม่ได้คิดเลยนะ
อ๋อ เขาอัดหัวอาหารเลยใช่ไหม
อัดเลย ทันนม
อ๋อ คุณป้าได้ดูไหมหัวอาหารนี่ให้กินเยอะไหมหรือให้กินตลอดเลย
เขาให้กินแต่หัวอาหารตลอดเลย
อ๋อ
เขาได้ขาย
ครับผม
อัดแต่หัวอาหารเลย
อืม ประสบการณ์เนาะผมว่า
อืมประสบการณ์
ป้าได้ปลูกหญ้าบ้างไหมนี่
โอ้
ปลูกหญ้าอะไรครับ
อืม
หญ้าหวานใช่ไหม
อืม
หรือหญ้ากินนี่
ยายนี่
ทำไมถึงเลือกปลูกหญ้ากินนี่ครับป้า
มันโตเร็ว
เอาจริงๆ
เออ
กี่วันได้เกี่ยวครับ
สิบวันก็ก็สูงแล้วถ้าฝนตก
ถ้าฝนตกสิบวันก็ได้เกี่ยวแล้ว
อืม
ผมว่าถ้าเลี้ยง
ถ้าหญ้าหวานมันไม่สูงมันไม่ไม่โตเร็ว
ช้าเนาะ
ช้า
ครับผม ผมว่าถ้าเลี้ยงวัวไม่มีหญ้านี่ก็เรื่องใหญ่เลยแหละผมว่านะ
เรื่องใหญ่
ป้ามีโอกาสได้ซื้อไหมนี่หญ้านี่
<laughs> ซื้อ
เคยซื้อเหมือนกันเหรอ
ซื้อเออ
ทำไมถึงได้ซื้อครับช่วงนั้น
มันพอ
อ๋อ
มันไม่ทันหาไม่ทัน
ครับผม จริงๆแล้วนี่เลี้ยงวัวก็ลงทุนเหมือนกันนะป้านะ
มันต้องเยอะเยอะ
วัวของคุณป้ากี่ตัวครับนี่
สิบสาม
สิบสามตัว
อืม
เป็นวัวพื้นบ้านหมดเลยนะ
พื้นบ้านหมดเลย
แล้วผสมพันธุ์ยังไงครับป้า
ผสมพันธุ์กระทับเนาะ
ธรรมชาติวะ
อืม
หมอ
เนาะ
ครั้งละเท่าไหร่ครับคุณป้า
แล้วแต่ แล้วแต่
ห้าร้อย
ห้าร้อยพัน
อืม
แล้วแต่จะเอาเลือกเอาเลย
ครับผม
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะเอา <laughs> แต่เขาให้ว่าเลือก
อืม
แต่เขาว่าเลือก
ครับผม แต่ผมมองเนาะ ชาวบ้านเราน่ะ ถ้าเกิดว่ามันประหยัดพวกผสมอะไรได้ ผมว่ามันก็พอ พอเลี้ยงได้นะ
อืม
ครับผม เหมือนกับว่าผสมธรรมชาติก็ได้อะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งนี่ลงทุนค่าอาหารเท่าไหร่ครับป้า
โอ้ วันนึงก็เยอะเฮ้ย ไม่นี่กินข้างถ้าถ้าแบบอัดก้อนนั้น เวลาหนึ่งสองก้อน
อ่า
อืม
ตีไปห้าสิบบาทแล้วกันนะ
<laughs>
อ่า สองก้อนห้าสิบบาทนะป้านะ
เออ
ครับผม อ๋อ แสดงว่าวันหนึ่งอย่างน้อยก็ห้าสิบบาทนะ
กินตั้งสองเวลาเนาะ
ก็ร้อยหนึ่งสิถ้างั้น
โอ้
โอ้โห ค่าอาหารวัววันละร้อย
เออ ค่าคนนี้
บางคนเขาบอกว่าเลี้ยงวัวไม่ต้องบวกค่าแรงนะ ไม่ต้องไปนับค่าแรงนะ
<laughs> นับเนาะ
เพราะ เพราะว่ามันไม่ได้อะไรเลย
มันไม่ได้อะไรเลยนี่ สองปีแล้วยังไม่ได้อะไรเลยเฮ้ย
โอ้โห ถ้า ถ้าป้าบอกว่าสองปียังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย เป็น
ขาดทุนเลย
อ่า ใช่ครับ
สองปีนี่นี่ เอาค่าน้ำมันค่าไปเกี่ยวหญ้าวันละสองร้อย
อืม ครับผม ไม่เหลืออะไรเลยนะ
อืม
แล้วยังไม่ได้อะไรด้วย
<laughs> ยังไม่ได้อะไรด้วย
รู้สึกว่าชุดหลังนี้จะหนักขึ้นนะ
<laughs>
ไม่ใช่เบาลงนะ
ขึ้น อันพระอาทิตย์แสง <laughs> แสงสวย
อ๋อ บ้านเรามันมีไฮไลท์ตรงนี้นะป้าเนาะ เคยคิดอยากจะไปทำงานกรุงเทพไหม
ก็ไปเบื่อแล้วล่ะ
เบื่อกรุงเทพแล้ว
เบื่อแล้ว
ทำไมป้าถึงบอกว่าเบื่อกรุงเทพแล้ว
<laughs>
ไปเจออะไรข้อเสียของกรุงเทพบ้าง
เยอะแยะเลย เบื่อแล้ว
อืม ไม่มีความสุขเท่าอยู่บ้านเราใช่ไหม
จ้า
แล้วได้ปลูกพริกปลูกอะไรไหมครับป้า
รู้
เป็นไงกำไรไหม
ปีนี้มันมันขาดทุน
โอ้
ปีนี้ โลละยี่สิบโลละสิบบาทเอง
ครับผม พอผมได้ยินเนาะคำว่าขาดทุนนะ ผมรู้สึกเหนื่อยแทนคนทำเกษตรตัว
เออ
ลงทุนลงแรงไปแล้วยังขาดทุนอ่ะ โอ้โห มันไม่ยุติธรรมเลยน่ะ
<laughs> ทุกปีนะช่วงนี้ ยี่สิบห้าสามสิบ
อ่า ครับผม
ปีนี้นี่โอ้เย่
คือเกษตรกรเนี่ยเขาคุยกันหลักร้อยหลักพันนะ
อืม
เรื่องเงินนะ ไม่ต้องคุยถึงหลักหมื่นนะป้านะ ถูกต้องไหม
<laughs>
อ่า แค่หลักร้อยหลักพันแล้วรากหญ้ายังยังยังบอกว่าขาดทุนน่ะ โอ้โห มันลำบากเลยนะป้านะ วัวก็ยังไม่ได้ขายด้วย
โอ้ยยังไม่ได้ขายที่จริง
เพราะอาป้าบอกว่าอะไรถูกแสนถูก <laughs> ถ้าถูกแสนถูกก็คงไม่ได้ขายนะผู้ชมครับ
เออ
ถ้าถูกแสนถูกนะ ก็คงต้องเลี้ยงยาวๆแหละผมว่า
เอาขี้มันขายขี้มัน
ได้ขายไหมขี้วัว
ขาย ถ้าใครซื้อขายขายดูกระสอบละสามสิบบาท
ครับผม กระสอบละสามสิบบาทนะ มีคนซื้ออยู่ใช่ไหม
จ้ะ นี่มันรอกินอยู่เต็มเลย
โอ้โห ลูกๆนะผู้ชมครับ
เด้อ
อืม คือไม่ต้องวางอ่ะ ผมกินเองได้เลย <laughs> โอ้กินดีมากนะผู้ชมครับ คอกนี้อยู่ติดบ้านเลยนะ อยู่ใต้ถุนชายคาเดียวกับบ้านเลยนะ กลางคืนนี่มันคุยกันบ้างไหมป้า เท่าที่สังเกตมีไหม
ไม่
วัว
ไม่คุยเออ
กลางคืนมันทำอะไรบ้าง เท่าที่ดู
มันก็ธรรมดาฮะเนาะ
มีลุกมากินฟางไหม
กิน
ถ้ามีฟางให้กินใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีล่ะ
อืม อันนี้ก็มันก็นอนเฉยฮะ
อ๋อ
มันก็ที่เหลือนี่มันก็เก็บกินหมดเลยฮะ
ครับผม
ตัวที่เหลือน่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดว่ามีฟางในรางเนี่ย เขาลุกมากินอยู่
กิน
อืม แต่ถ้าไม่กิน ถ้าไม่มีเขาก็จะไม่ลุกมากินนะอ๋อ
เออ
ครับผม กลางคืนวัวมันกลัวไหมป้า
กลัวเวลาเห็นมันมันก็ตื่นด้วยนะ
ตื่นอะไรครับคุณป้า
ตื่นมาฮะหมามันเห่างง
วัว อ๋อ ตื่นหมา
หมามันเห่า
แล้วมันกลัวลมกลัวฝนไหม
มันไม่กลัวหรอกลม มันกลัวหมา
ครับผม
หมามันเห่างงง
สรุปแล้วเลี้ยงวัวขาดทุนหรือกำไรคุณป้า
<laughs> มันก็พอได้ ได้กินอยู่ ถ้าไม่ได้กินมันจะได้
พอได้กินอยู่
มันจะได้บ่เนาะ
อืม
เด้อ
ทำไมถึงเอาบ่อซีเมนต์มาเป็นรางอาหารครับป้า
ก็เวลามันว่าง ยังไม่ได้เทน้ำใส่ <laughs>
อ๋อ นี่คือรางน้ำเหรอ
เออ
อ๋อ
ล้างน้ำ
ครับผม โอ้โห ขี้วัวเยอะเหมือนกันนะป้านะ
เยอะ ถึงได้ขาย
กระสอบละสามสิบบาท
จ้ะ
ใครมาซื้อครับป้า
ใครซื้อก็แถวบ้านนี่แหละ
แถวบ้านเรานะ
เออ
อ๋อ อันนี้คือตัวใหญ่ที่คุณป้าบอกว่าโรคขาอ่อนแรงใช่ไหม
จ้ะ
ตอนนี้ดีขึ้นยัง
ดีแล้ว
รักษาหมดไปเท่าไหร่
สองเข็ม
สองเข็ม เข็มละสองร้อย
เข็มละร้อยเข็มละร้อย
เป็นสองร้อยนะ
จ้ะ
อ๋อ
มันสุดท้ายอะตัวไหนเดิมมนต์ประตู
มันคืออะไรครับป้า
มันคือละแมน
ละแมนคือ
คือมันอ่อน
อ๋อ ไม่ไทย
มันไม่แข็งแรง